สวัสดีครับ ผมโจ๊กเลือดทับทิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะครับ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆของเราที่เราอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ผมใช้สันนอกหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็มาหั่นนะฮะ กระเทียมครับ น้ำมันหอยครับ พริกไทยครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบครับ แล้วก็ ซอสครับ เกลือครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยฮะ ครับ เอาหมูมาก่อนเลย แล้วก็ใส่เกลือครับ ใส่พริกไทยครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่ซอสครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ พอเริ่มคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะฮะ เราก็ใส่แป้ง อเนกประสงค์ลงไปเลยครับ ครับ และนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ครัวร้อนเลย พอเริ่มร้อนแล้วเราก็ลงเลยนะครับ เอาหมูลงเลย สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ ลักษณะนี้จะเป็นการทำให้ด้านล่างไหม้นิดหน่อยครับ เราจะเพิ่มรสชาติเข้าไปครับ ของไหม้ก็กินก็ ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ามันอร่อย โอเคครับ พร้อมแล้วครับ สวัสดีครับ และนี่ครับคือ หมูทอดกระเทียมนะครับ ขอชิมนะครับ อืม อร่อยครับ อือหือ อร่อย อร่อยจริงๆ